โอ๊ย น้องพี
น้องพีไปขอโทษพี่เขาเลยหนูทำอะไรไปขอโทษพี่เขาเดี๋ยวนี้ น้องพี
พี่ครับ
ไป
น้องพีแล้วพี่จะขอโทษพี่หรือจะให้มันมีเคลม
ไม่
ฮะ น้องพีชนรถพี่เดี๋ยวมันมีเคลมเลยนะ ขอโทษครับเลย
ขอโทษครับ โทษครับ โทษครับ
พี่พีโอเคไหมลูก พี่พีโอเคไหมบอกน้องสิ โอเคไหมครับ โอเคไหม
อ่ะหอมก่อน
ไม่งั้นมันมีจะเคลมนะ โอเคไหมครับ
ไม่
ไม่โอเคเหรอ
ไม่โอเค
พี่พีโอเคไหมน้องขอโทษแล้ว โอเค รอดไปนะเราอ่ะ ถ้าพี่เขาไม่โอเคมันมีเคลมเลยนะลูก
ตังหมดกระปุก
ประกันชั้นหนึ่งนะ
ตังหมดกระปุกแน่
เก็บยับเลยนะ
ไม่